นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เลห์รักมัจจุราช บทนำ เขาคือผู้ที่รอดจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด และในสภาพอันสะบักสะบอม เขาก็ได้มาพบกับสาวน้อยในคราบของนักศึกษาสาว สาวน้อยใบหน้าราวกับตุ๊กตากระเบื้อง น่าประทับใจคนใกล้ตายอย่างเฟรด แอนโทนี เธอมีน้ำใจต่อเขา ชุบชีวิตของเขาเหมือนได้เกิดใหม่ เฟรดตกหลุมรักสาวน้อยมากยิ่งขึ้น เธอเป็นเด็กสาวที่น่ารักและแสนดี ทว่าเธอยังเด็กและไร้เดียงสามากเกินไป เกินกว่าเขาจะหักหาญน้ำใจเธอ คำสัญญาจึงก่อเกิด เขาจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม แต่ทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ เมื่อได้กลับมาเพื่อพบกับเขาอีกครั้ง ตุ๊กตาต้องใจสลาย พี่เฟรดของเธอไม่ใช่พี่ชายคนเดิมของเธออีกต่อไปแล้ว เขามีคนรักอยู่ข้างตัว และเธอกลายเป็นลูกจ้างของเขาโดยไม่รู้ตัว เขาทำเป็นไม่รู้จักตุ๊กตาคนนี้ คนที่เคยช่วยเหลือเขา คนที่เคยผูกสัญญาให้เธอรอเขา และเธอก็รอเขา และเมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คิด อย่างที่เธอรอคอย เธอจึงเลือกที่จะก้าวออกมา เธอถอยออกมาจากชีวิตของเขา เธอเป็นเพียงแค่คนต่ำต้อย ขณะที่เขาคือคนที่สูงค่า เธอเป็นแค่ตุ๊กตา จะไปมีค่ามากกว่านางฟ้าข้างกายเขาได้อย่างไร อย่าบังคับดิฉันเลยค่ะ ดิฉันเป็นแค่พนักงานต่ำต้อยเท่านั้น ไม่เหมาะกับที่นั่งข้างๆของคุณหรอกค่ะ เธอก้มหน้าบอกเขา หลังจากที่เขาสั่งให้เธอนั่งลงข้างๆ ก็เพราะเธอเป็นแค่พนักงานของฉัน ในเมื่อฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำ เขาบอกเสียงห้วน เธอจึงจำใจต้องยอมทำตาม ป้อนฉันสิ เขาอ้าปากรอผลไม้ในจานที่อยู่ตรงหน้า ตุ๊กตาหันไปมองผลไม้ในจาน แล้วหยิบเอาสาลี่ที่ปอกแล้วมาป้อนให้เขา เขากัดสาลี่พอดีคำ แต่โดยไม่คาดคิด เขากลับรั้งเอาร่างอรชรของเธอเข้ามาชิดใกล้ แล้วป้อนเอาสาลี่ชิ้นนั้นที่อยู่ในปากให้กับเธออีกที ผลัดกันกัด ผลัดกันลิ้มรสความหวาน ที่เคยโหยหากระทั่งชิ้นสาลี่แสนหวานนั้นถูกกลืนกินอย่างถูกปากและถูกใจเขาอย่างไม่รู้ลืม จบแล้วนะคะ เลห์รักมัจจุราช บทนำเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากนิยายด้วยเนาะ แล้วก็ฝากติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากชมผู้สนับสนุนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ